เกมมือถือแนวแอคชั่นสไตล์ยานยิง แต่ว่าไม่ใช่เป็นยานครับ เกมนี้เขาจะใช้สาวๆเนี่ยมาเป็นตัวยานรบแทนนะครับ และก็เกมเนี้ยสาวๆเขาจะออกแบบมาจากพวกเกมเก่าๆนะครับ โดยเฉพาะเกม arcade อย่างเช่นเกมขับรถ OutRun เกมต่อสู้ Virtua Fighter อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วผมเห็นมีเกมยิง House of the Dead ด้วยนะ ส่วนการต่อสู้เกมนี้ก็ไม่ได้พิสดารเลยครับ คือมันมี auto มาให้ด้วย ถ้าเกิดดูด้านซ้ายล่างจะเห็นนะครับ ก็มี auto ด้วย มีเร่งความเร็วด้วยนะครับ สบายสบายกันไปนะครับ และเนื่องจากมันมี auto อะไรพวกนี้ใช่ไหมมันปรับมุมกล้องด้วยนะ เผื่อเราไม่ได้อยากดูแบบการเล่นไง อยากดูสาวๆอะไรเงี้ย ปรับโหมดได้ด้วยนะ มันก็จะไปโฟกัสที่สาวๆอะไรแบบนั้นนะทำได้ โอเค ก็เดี๋ยวเราเริ่มรีวิวเลยกันละกันครับ เข้ามาก็จะเจอสาวๆก่อนเลยอยู่ในห้องนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเปิดเมนูขึ้นมาให้ดูด้านขวาบนนะครับ จะมีรูปมือถืออยู่นะครับ ก็แตะขึ้นมาได้เลยนะครับ ส่วนของ quest จะอยู่อันขวาบนนะครับ ตรงนี้เลยที่ผมกดอยู่นะครับ เออ นั่นแหละ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่ง quest ของเกมนี้ก็มีค่อนข้างหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็น main quest หรือว่าเล่นตามเนื้อเรื่องเนาะ sub quest คือเป็น quest ย่อย training คือเป็นพวก dungeon ฟาร์มทรัพยากร arena ก็มีเอาไว้ต่อสู้กับผู้เล่นอื่น แล้วก็อันสุดท้ายเป็น dungeon นะครับ ก็คือเป็นการตะลุย dungeon คล้ายๆแนว roguelite ก่อนจะลงไปต่อสู้นะฮะก็ต้องมีการจัดทีมก่อนถูกไหมนั่นแหละวิธีการจัดที่ง่ายที่สุดครับกดตัวนี้เลยนี่ด้านขวาตัวเนี้ยกดเสร็จปั๊บมันจะมีถามครับว่าเราจะจัดอะไรนะครับจัดตัวละครจัด figure จัดพวก accessory หรือว่าเครื่องประดับซึ่งไอ้สองอันนี้มันเหมือนอุปกรณ์ที่ติดตั้งให้กับตัวละครนั่นแหละจริงๆก็ติ๊กตัวนี้ก็ได้ให้มันจัดให้หมดเลย แล้วด้านล่างนี่คือจะเป็นธาตุนั่นเองเกมนี้ก็จะมี5ธาตุพื้นฐานสีแดงชนะเขียวอะไรอย่างนี้เขียวก็ชนะฟ้าฟ้าก็ชนะแดงอะไรเงี้ยครับมันก็จะวนๆกันไป ส่วนเหลืองกับม่วงก็คือเป็นแสงกับมืดมันชนะกันเองอะไรแบบนั้นนะครับทีนี้คำถามต่อมาคือแล้วเราควรจะจัดธาตุอะไร ดูด้านขวาบนได้เลยครับเขามีบอกอยู่นะครับว่าควรจะจัดธาตุสีเขียวใช่ไหมครับแล้วเวลาที่เรากดปุ่มโอมากาเสะหรือว่าเนี่ยให้เกมมันแนะนำให้เนี่ยมันจะล็อกที่สีเขียวไว้อยู่แล้วก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสะดวกสบายดีอะไรอย่างนี้ เมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็ด้านขวาล่างได้เลยนะครับปุ่มสีฟ้าๆเพื่อไปต่อสู้ครับ สำหรับการต่อสู้ผมก็ได้เกริ่นไปแล้วว่ามาในแนวแอคชั่นสไตล์ยานยิงใช่ไหมครับ มันก็จะมีกิมมิคต่างๆของแนวยานยิงมาด้วย เช่นโจมตีพวก item เก็บ item แล้วกระสุนเราจะมากขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับ
まだ楽しませてくださるのね。
แล้วก็เกมนี้มันสะดวกตรงที่มันมี auto ไงเนาะ น่าจะเห็นด้านซ้ายล่าง มีทั้ง auto แล้วก็เร่งความเร็วนะครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องเล่นเองก็ได้ แต่ว่า
生と死を超えた研究だ。
มันไม่ได้ฉลาดอะไรขนาดที่เราเล่นเองนะครับ คือเราเล่นเองมันจะดีกว่า เพราะว่าเราจะหลบแน่นอนอยู่แล้วไงแล้วบางทีเนี่ยตัว
頑張りましょう。
bot มันจะไม่หลบให้ด้วยอะไรเงี้ยครับ เพราะนั้นก็ถ้าเกิดสู้ด่านไหนไม่ไหวก็ลองเล่นเองดู
次はどう調べようか。
หรือว่าก็ไปอัปเกรดไปเปิดกระชับปองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
決めよう。
ส่วนเรื่องของ cutscene นะฮะจริงๆเกมเนี่ยมันมี cutscene แบบแอนิเมชันนานมากเลยนะ
先に行きますね。
ซึ่งมันสามารถปิดได้ดูด้านซ้ายล่างที่เป็นรูปฟันเฟืองน่าจะเห็นเนาะเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้กดปุ่มกลางตรงนี้นะตรงนี้กดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับก็สไลด์ลงมาด้านล่างอันนี้เนี่ยผมปรับเรียบร้อยแล้วอันนี้คือไม่ดูไอ้พวกแอนิเมชันของ
ロックオン。
skill นะครับอันนี้คือดูวันละครั้ง อันนี้คือดูตลอดเวลานะครับก็แนะนำให้ปิดดีกว่าเนาะยกเว้นคนที่อยากดูสาวๆก็จัดไปดูไปเลยตลอดเวลาก็ได้ ถ้าเกิดปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มซ้ายสุดเพื่อลงมาสู้ต่อนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไปกดปุ่มขวาสุดเนี่ยมันจะเป็นการออกจาก dungeon นั่นเองครับและเกมนี้มันมีการต่อสู้กับบอสด้วยนะซึ่งบอสเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนโผล่ขึ้นมานะครับก็คือเราสามารถแตะบริเวณจุดอ่อนเนี่ยเพื่อให้พวกตัวละครสาวๆของเราเนี่ยไปโฟกัสการยิงตรงนั้นก่อนได้นะครับเราจะได้เล่นง่ายขึ้นไงซึ่งบอสตัวแรกๆที่ท่านผู้ชมมาเจอคือตัวนี้เนี่ยแหละครับก็ค่อนข้างตึงเหมือนกันนะคือสาวๆผมเนี่ยตายไปแล้ว1คนดูด้านขวาบนเห็นปะตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ1คนนะครับเพราะฉะนั้นด่านนี้คงไม่ได้3ดาวแน่เลยช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดค่อยไปเปิดกระชับปองกันเนาะ ส่วนการลง dungeon กับ arena เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับการเล่นในโหมดอื่นตรงที่ว่ามันจะไม่ได้เป็นแนวยานยิงแล้วครับมันจะเป็นแนวแบบว่า RPG จัด 5 ตัวละครได้เลยนะครับแล้วก็จะมีการจัด formation ด้วยจะให้ตัวไหนยืนตรงไหนอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ลองจัดดูกันแล้วกันนะครับถ้าเกิดขี้เกียจจัดก็ด้านซ้ายล่างครับปุ่มที่3นะนับจากด้านซ้ายนะฮะมันก็คือปุ่มจัดอัตโนมัตินั่นเองนะครับอันนี้ก็จัดโมโมซัวๆไปเลยกันละกันเนี่ยอันนี้คือที่เขาจัดให้เป็นประมาณอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองสู้ดูเลยกันละกันด้านขวาล่างเนาะ เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้เป็นแนวยานยิงและมันเป็นแนว RPG ยิงกันเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเคยผ่านไปแล้วครับมันสามารถ skip ได้นะท่านผู้ชมน่าจะเห็นด้านซ้ายเนาะมันสามารถ skip ได้เลยครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูแอนิเมชัน เมื่อจบการต่อสู้นะครับก็จะมีตัว item buff ให้เราเลือกด้วยนะอันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกอะไรนะครับแล้วมันก็จะหายไปนะครับถ้าเกิดว่าเราผ่าน dungeon นี้แล้วหรือว่าเราออกไปจาก dungeon นี้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็อารมณ์ประมาณสไตล์ roguelite นั่นแหละครับและกิจกรรมนี้เลือดมันลดแล้วลดเลยนะเราจะต้องเข้ามาที่ช่องนี้ให้ได้นะครับเพื่อทำการฟื้นเลือดนะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกระชับปองกันดีกว่าเนาะก็ให้เรียกมือถือของเราขึ้นมานะครับลืมบอกไปไอ้ตรงจุดแดงๆต่างๆที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นพวกแบบบางทีมีการแจกของรางวัลฟรีด้วยนะก็ลองมาเช็คดูกันแล้วกันไปรับให้ครบให้เรียบร้อยก่อนนะครับส่วนกระชับปองเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยข้างๆกับ quest เลยครับเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามีหลายตู้มากๆนะครับซึ่งตู้แรกสุดเนี่ยคือมันจะได้3ดาวแน่นอนนะครับและมันจะแจกตั๋วมาให้เล่นไปแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมเปิดเลยก็แล้วกันนะครับมาดูซิ3ดาวที่ว่าเนี่ยผมจะได้ใครครับ มาดูแอนิเมชันกันนะฮะเมื่อกี้เห็นสีลุงใช่ไหมสีลุงเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่ามี3ดาวแน่ๆนะครับ1คน แอนิเมชันนี่ฟรุ้งฟิ้งกิงกล่องแก้วมากๆ โอเคอันนี้เป็นสีม่วงนะต้องแตะที่ตรงเมื่อกี้ด้วยนะครับ มันก็จะมีการวิเคราะห์มาว่าได้ใครครับเอาลันนะฮะโอเค ก็3ดาวนะครับและ reroll อะไรก็ไม่ได้ด้วยและเอารันเนี่ยผมมีอยู่แล้วด้วยงานเข้าไปเลยครับ <laughs> แล้วพอเปิดเสร็จแล้วตู้เมื่อกี้หายไปเลยนะโหเวรกรรมไม่เป็นไรมองในแง่ดีนะครับเพราะว่าชอบเอารันอยู่แล้วไงเคยเล่นตั้งแต่นะเป็นสมัยเกมตู้แล้วนะชอบมากเหมือนกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเศษไปอัปเกรดส่วนตู้ต่อมาเนี่ยก็คือจะใช้ตั๋วเหมือนกันครับเขาแจกมา2ใบนะพอดีผมเปิดไปแล้วใบหนึ่งก็ได้ไอเอารันมานั่นแหละ3ดาวนะครับได้มาเลยนะครับแต่มันไม่ได้มีการันตีนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นสีทองก็คิดว่าไม่น่าจะมี3ดาวนะเดี๋ยวกด skip เลยแล้วกันด้านขวาบน skip ได้นะครับแล้วเวลา skip เนี่ยมันจะ skip ทีละคนนะ โอ้ยดูดีครับคนนี้ ดูดีทุกคนแหละของเซกานี่ artwork แบบสวยงามเนาะก็อย่างที่เห็นครับว่าซ้ำซะเยอะเลยนะฮะคนที่ไม่มาแนะนำตัวคือซ้ำเนาะ ส่วนตู้ต่อมาอันนี้ก็คือจะเป็นตั๋วเหมือนกันครับแต่ว่าจะได้ figure นะครับ figure ก็เหมือนกับอุปกรณ์นี่แหละครับจะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นอันนี้ขอ skip เหมือนเดิมนะครับอุ้ยมีสีทองด้วยอันนึงเป็นตู้ arcade เลยของไทโตะมา ดูดีครับดูดีนี่อันนี้น่าจะมาจาก House of the Dead ใช่เลยนะครับ The House of the Dead โอเคก็ตามสภาพครับผมได้ของมาเต็มแล้วนะได้ตู้ arcade ด้วยได้รถได้เฮลิคอปเตอร์อะไรมาเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ว่ามันเป็นแค่ figure นะครับไม่ใช่ตู้จริงนะส่วนตู้ต่อมาอันนี้เป็น Pick Up Rate แล้วก็คือมีโอกาสได้น้องหน้าตู้นะคนนี้มาจาก Virtua Fighter เลยนะครับแล้วก็อันต่อมานี่คือเป็น figure ที่เป็น Pick Up Rate เหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้น่าสนใจมากอันนี้เขาให้เปิด3 step step ที่3เนี่ยจะได้3ดาวแน่นอนนะครับงั้นเดี๋ยวผมเปิดเลยครับมากดโอเคไปต้องมีเพชร 3,750 นะครับถึงจะเปิดได้ครบทั้ง3 step นะ รอบแรกก็น่าจะมีแค่สีทอง2ดาวนะครับ โอเคแล้วก็ได้แค่5ใบด้วยนะครับซ้ำกระจุยเลยอ่ะไม่เป็นไรเอาเปิดต่อครับรอบนี้ 1,500 skip เลยนะแอนิเมชันเราดูไปแล้วนะครับโอ้ดูดีดูดี คราวนี้มา10คนเลยนะครับแล้วก็ซ้ำไป9 <laughs> เอาล่ะคราวนี้ได้3ดาวแน่นอนนะครับก็จะลุ้นกันนะครับว่าจะได้ใครนะฮะมา อุ้ยอันนี้เป็นสีรุ้งสีม่วงอันนี้แน่นอนครับ3 ดาวใครเอ่ย
実験の邪魔はしないでくれ。
มีการพูดคุยกันก่อนเล็กน้อยนะครับแนะนำตัวกันก่อน
さもなくば被験体にしてしまうよ。被験体は誰も逃がさない。
House of the Dead แน่เลยดูจากทรงแล้วใช่เลยนี่ผมจำไอ้หนอนได้ <laughs> มาจาก House of the Dead นะครับ งานดีจริงๆครับโอ้โหใช้ได้เลยน้องคนนี้
倫 理と 知性の厳
The House of the Dead นะครับ เอามีคนนึง ใครอะหรือว่าได้2 คนเลยวะผมไม่ได้อ่านด้วยดิ
いや、何をぶっ潰せばいいんだい。ほら頑張りなよ。
ถ้าเกิดได้2 คนเลยก็โอเคนะ
若いんだから。
นี่จากเรื่องอะไรวะไอเอสกิโมป่ะวะที่มันกระโดดมงไอ้น้ำแข็งอ่ะผมว่าน่าจะใช่นะ
このペンが
แล้วผมก็ดันจำชื่อเกมไม่ได้ด้วยแต่ว่าน้องเขาชื่อเป็นโกะนะหรือว่าเพนโกะ
どんな連中もぶっ潰してみせるよ。あなたが私に命令をくれる。
โอ้คนต่อมานี่ดูดีเลย Space Harrier อ้าวได้อีกคนนึงเหรอเดี๋ยวนะอันนี้มันหลุด rate ปะเนี่ยถามจริง
私はただ走るだけ。
แล้วมันก็ไม่ได้ตรงกับหน้าตู้เมื่อกี้ด้วยนะอันนี้คือดวงโคตรดีเลย
それだけが私の生きる意味よ。フルスロットルで行くわよ。
มาอีกหนึ่งคนครับใครเอ่ยอ๋ออันนี้น่าจะเป็น Virtual Racing นะครับก็คือเกมรถแข่งนั่นเองครับ ใช่เปล่าลองดูกัน ใช่ครับผม Virtual Racing ครับ 3ดาว
私はバーチャレーシング。走る。
โอเคเรียกได้ว่าดวงค่อนข้างดีครับคือได้3ดาวไป3คนเลยนะฮะ พอเราเปิด3 step เมื่อกี้เสร็จแล้วมันหายไปเลยนะไม่มีให้เปิดอีกแล้วนะแหมน่าเสียดายจังถ้ามีอีกก็จะเปิดอีกนะถ้ามันดีขนาดนี้ <laughs> ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วก็คือจะเป็นตู้ปกติอันนี้คือตู้ตัวละครปกติ figure ปกติส่วนอันสุดท้ายเนี่ยมันเป็นตู้ที่เขาให้เรามาเปิดฟรีได้วันละ2ครั้งนะครับมันจะ reset ตอนตี 3กับตอนเที่ยงอย่าลืมเข้ามากดรับด้วยนะครับมันจะได้ของพวกอัปเกรดตัวละครอะไรเงี้ยนั่นแหละเป็นของฟรีเขาแจก เปิดกาชาปองเสร็จแล้วอัปเกรดตัวละครต่อเลยครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปคนนะครับนี่นะด้านล่างของกาชาปองนั่นแหละก่อนจะอัปเกรดตัวละครเนี่ยให้ไปดูกรุ๊ปโบนัสก่อนนะครับอยู่ด้านซ้ายบนตรงนี้นะอันนี้คือเวลาที่เราสะสมตัวละครตามธาตุครบครับเราต้องแตะเข้าไปในแต่ละธาตุนะครับจะมีการอัปเกรดเลเวลแล้วมันจะบวก status ให้พวกเราหมดเลยเป็นจำนวนมากนะครับเช่นบวกโจมตีป้องกัน HP การโจมตีปกติแล้วก็การใช้ skill ครับ และไม่ได้มีแค่แท็บ cash อย่างเดียวนะครับ มีแท็บ figure ด้วย พูดง่ายคือยิ่งเรามีของเยอะเนี่ย เรายิ่งเก่งตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวอัปเกรด 3 ดาวใครดี เอาเป็นน้อง Virtual Racing ก็แล้วกันนะครับ วิธีการอัปเกรดก็คือเข้ามาหน้าจอนี้นะครับ ดูด้านล่างได้เลยเนี่ย ด้านขวาล่างตรงเนี้ย อันนี้คือจะเป็นการติดตั้งพวกชิปต่างๆ นั่นเองนะครับ คือมันจะมีเหมือนกับรหัสอยู่ตรงเนี้ย แต่ไม่ต้องซีเรียสหรอกอย่างนี้กดตัวนี้เลยก็ได้อะกดปุ๊บ มันจะมีการเอาไอเทมเนี่ยไปใส่ให้น้องเลยนะครับ แล้วมันก็จะโผล่มาเลยว่าโค้ดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะทำให้น้องเก่งขึ้น ส่วนข้างๆกันที่เป็นรูปไฟเอกสารนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกเหมือนกับเนื้อเรื่องของน้องเขาอะก็เข้าไปอ่านได้นะ มันได้ของรางวัลเพิ่มเติมด้วย ทีนี้ให้ดูด้านขวาต่อนะครับ มันจะมีหลายแท็บครับ แท็บนี้ก็คือจะเป็นการอัพขั้นตัวละครนั่นแหละนะครับ ก็คือเราต้องมาหาของติดให้น้องเขาให้ครบ 6 ชิ้นก่อน กดตัวนี้ก็ได้นะ ถ้ามีของแล้วอะกดตัวเนี้ย มันก็จะมีการสรุปเลยว่า เอ้ย เราจะต้องเอาอะไรมาใส่บ้างนะครับ ถ้าเกิดครบ 6 อันเนี่ย มันสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับ อารมณ์ประมาณเปลี่ยนสีกรอบตัวละครน่ะ น่าจะนึกออกนะ สีขาวก็เป็นเขียว กลายเป็นเขียว 1 กลายเป็นฟ้า ฟ้า 1 ฟ้า 2 อะไรประมาณนั้นอะประมาณนั้น แล้วก็แท็บต่อมาอันที่ 3 นี้เป็นการอัปเกรดเลเวล อันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็อัพให้มันเต็มไปเลยก็ได้ครับ โอเค แล้วก็อันต่อมาครับ เป็นการอัปเกรดเลเวล skill นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือใช้แต่ตังค์ แต่ว่าถ้าเกิดอัปเกรดไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะมีการใช้ไอเทมด้วยเห็นไหมครับ เนี่ยแหละ ก็คือตั้งแต่เลเวล 4 ขึ้นไป ส่วนอันสุดท้ายนะครับจะเป็นการเลื่อนดาวให้กับตัวละครนั่นเองครับ คือนอกจากตัวละครจะเก่งขึ้นแล้วนะครับ max level skill จะสูงขึ้นด้วยนะ อย่างเช่น 3 ดาวจะตันที่เลเวล6นะครับ ถ้าเกิดเป็น 4 ดาวก็ 9 นั่นเองครับ ทีนี้คำถามคือ อ้าว มันจะอัปเกรดให้เกินเลเวล10 ได้ยังไงใช่ไหมครับ ในความจริงแล้วเกมเนี้ยเลเวลของตัวละครเนี่ยมันจะไม่เกินเลเวลของ ID ท่านผู้ชมดูด้านบนเห็นปะเออเนี่ยมันเป็นเลเวล ID ของผมคือเลเวล10นะครับคำถามต่อมาคือแล้วเราจะอัปเกรดเลเวลได้เร็วๆยังไงใช่ไหมครับท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างเลยตรงเนี้ยที่มันเป็นติ๊กถูกตรงนี้นะ อันนี้มันจะเป็นพวก achievement ต่างๆ แล้วก็จะมีส่วนที่มันเป็น quest ประจำวันด้วย ซึ่ง quest ประจำวันจะอยู่แท็บที่ 3 อันนี้นะ เนี่ยเวลาเราทำ quest เนี่ยมันก็จะได้รับพวก EXP ตลอดเลยเห็นไหมครับ เออ ก็อย่าลืมมาทำด้วยแล้วกัน แล้วมันมีอะไรให้ทำบ้าง คือเท่าที่เห็นส่วนใหญ่คือจะเป็นเรื่องของการเปิดกาชาปองนี่ไง มีเปิดกาชาปองไว้นะ ผ่าน quest ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ล็อกอินตามเวลาอะไรเงี้ยเพื่อรับพลังงาน แต่นี้ไม่ได้ EXP ไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้ครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปทำพวก quest ย่อยนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยพวกกิจกรรมประจำวันเนี่ยยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวไปทำก็จะได้รับรางวัลแล้วนะครับ ส่วนพวกอุปกรณ์ต่างๆก็อัปเกรดได้นะ ก็คือเข้าปุ่มด้านขวาของทางตัวละครนะครับนี่นะปุ่มเนี้ยปุ่มเนี้ยนะเออก็แตะเข้าไปได้เลยครับ มันจะแบ่งหมวดเอาไว้ระหว่างตัวของ figure กับตัว accessory อ่ะไปดูทีละอันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ figure จะมีแค่ 2 อย่างเท่านั้นที่สามารถอัปเกรดได้คือเลเวลครับเนี่ยแหละก็คือเราอัปเกรดเลเวลไปเลยก็ได้กดตัวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยกดปุ๊บมันจะมีบอกเลยไหมครับว่าอัปเกรดถึงเลเวลได้เท่าไหร่ก็อย่างของผมเนี่ยอัปเกรดได้ถึงเลเวล20 เลย แล้วพอเลเวล20เนี่ยมันมีบอกว่าถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดมากกว่านี้นะ ต้องหาไอเทมมา และต้องหาตังค์มาอีก100,000มันถึงจะปลด limiter ได้โอ้โหเคี้ยวจริงๆเหมือนกันนะเนี่ยช่วงแรกตังค์ยิ่งหายากๆอยู่ ส่วนอีกอันนึงคือการ grade up หรือว่าเป็นการเลื่อนขั้นของตัวอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะใช้หน้าตาไอเทมประมาณอย่างนี้ นั่นแหละก็กดติ๊กถูกไปเลยก็ได้แล้วก็กด grade up แค่นี้เองนะครับ ส่วนเครื่องประดับนะครับมีการอัปเกรดแค่อย่างเดียวเท่านั้นครับก็คือเราเลือกไอเทมก่อนแล้วกดด้านขวาล่างตรงนี้ มันจะเป็นการอัปเกรดนั่นเองครับโดยเราต้องไปหาวัตถุดิบพวกนี้นี่แหละมายัดใส่แค่นี้แหละครับมีอย่างเดียว อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือการจัดวาง figure นะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดมือถือขึ้นมาครับแล้วสไลด์มาด้านขวาอันนี้ครับมันเป็นคำสั่ง collection กดมาแล้วก็จะเจอหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับแล้วท่านผู้ชมกดปุ่มด้านซ้ายล่างได้ เนี่ยกดเสร็จปั๊บมันจะมีให้เราเอา figure มาวางเห็นไหมครับก็แล้วแต่เราเลยจะเอาอะไรไปวางตรงไหนนะครับมันจะมีบล็อกมีช่องๆของมันอยู่เห็นไหมก็ลองดูกันแล้วกันนะครับลองตกแต่งดู อีกอันนึงที่น่าสนใจคืออยู่ข้างๆ collection เลยครับแต่เป็นด้านขวานะครับอันนี้คือเป็น game history นั่นเองนะครับคือมันจะมีบอกประวัติความเป็นมาเล็กๆน้อยๆของแต่ละเกมครับแต่ว่าเราต้องมีข้อมูลของเกมเกมนั้นก่อนใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นจากการเปิดกระชับปองได้ตัวละครมาอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้เล็กน้อยนะครับก็ถือได้ว่ามันรวมเกมไว้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่นี้นะเดี๋ยวผมกดด้านซ้ายให้ดูเนี่ยย้อนกลับมาก่อนคือมันมีการแบ่งหมวดหมู่เป็นปีๆด้วยอ่ะคืออย่างช่วงนี้ก็น่าจะมีแค่ปี 1980 ถึง 1999 เห็นไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเกมเขามีเกมตั้งแต่ 1960 ขึ้นมาเลยนะครับเรียกได้ว่าเกิดกันไม่ทันเลยทีเดียวเชียว ส่วน option ของเกมนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด 2 จุดใหญ่ๆด้วยกันจุดแรกคือตรงนี้ครับ Customize ครับก็คือการเปลี่ยนพวกสาวๆที่จะมายืนที่หน้าจอหลักนั่นเองครับคือเดิมทีมันจะ random มาแบบนี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะ fix ว่าเป็นคนไหนเนี่ยก็เอา random ออกแล้วเราก็เลือกได้เลย3คนจะเอาใครมาอยู่บ้างแล้วกดโอเคแค่นี้แหละครับก็จะได้และ3คนที่เราชอบมายืนตรงนี้แล้วส่วน setting อีกอันนึงนะครับก็คือเปิดมือถือขึ้นมาสไลด์มาด้านขวาครับจะเจอรูปฟันเฟืองตรงนี้ option เสร็จแล้วให้มาดูที่ฟันเฟืองตรงนี้ด้านขวาสุดนะครับฟันเฟืองเนี่ยคือการปรับ setting ต่างๆนั่นเองครับอย่างเช่นมาถึงจะเจอกราฟิกเลยนะครับอันนี้คือผมปรับสูงสุดนะใครปรับต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ด้านขวานะครับแล้วก็มันจะมีส่วนของการปิดแอนิเมชันที่นี่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ปิดตอนต่อสู้อ่ะอันนี้ไงมันอยู่ในแท็บนี้จำได้ไหมอันนี้คือปิดไม่ให้มีแอนิเมชัน cutscene เวลาที่ตัวละครใช้ skill นั่นเองครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือการเซฟ ID ไปเล่นเครื่องอื่นนะครับก็คือตรงนี้ตรงนี้นี่ที่เป็นรูปมือถือ2อันนี้แหละเข้ามาแล้วจะมี2ปุ่มนะครับให้กดปุ่มแรกนะครับเป็นการสร้าง ID นะครับโดยเขาจะให้เราใส่ password 8-16 ตัวอักษรอันนี้ก็แล้วแต่เลยจะใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับขอให้มันมีภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็มีตัวเลขด้วยประมาณนี้ลองดูกันแล้วกันมั่วๆกันดู ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันจะโชว์แบบนี้ขึ้นมานะครับอันนี้คือจะเป็น ID กับ password ของเราเนี่ยแหละครับอันนี้ก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ สมมติว่าย้ายมาอีกเครื่องนึงแล้วนะครับให้กดตรงไหนใช่ไหมครับให้กดด้านซ้ายล่างนะครับมันจะมีขีด3ขีดอยู่หัวผมมันอาจจะบังอยู่นะบริเวณหัวผมนั่นแหละก็แตะเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างประมาณอย่างนี้มานะครับให้กดปุ่มนี้นะครับนี่ปุ่มนี้นะปุ่มนี้แตะเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้ครับแล้วก็กดปุ่มด้านบนสุดนะครับก็คือเอา ID กับ password ที่เราได้มาเมื่อกี้นี่แหละครับใส่เข้าไปให้ถูกต้องนะครับมันก็จะกู้ ID ได้แล้วส่วนอีกวิธีหนึ่งคือการล็อกอินด้วย Google ก็ทำได้นะครับก็คือเข้าไปที่ตัวปุ่มเดิมเลยเป๊ะแบบเดิมเลยนะครับแต่คราวนี้ให้กดปุ่มที่2โอเคกดปุ่มที่2เสร็จกดปุ่มขวา มันก็จะดีดตัวของ Google หรือว่า Twitter ให้เราทำการล็อกอินนั่นเองครับ อันนี้ก็เลือกได้เลยแล้วแต่สะดวก ส่วนการโหลด ID ก็เข้าไปที่ปุ่มเดิมเลยครับ ด้านซ้ายล่างบริเวณหัวของผมเนาะ แล้วก็ปุ่มนี้ปุ่มเดิม แต่คราวนี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าด้วย Google หรือว่า Twitter แทนเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ การเซฟการโหลด ID ครับ ส่วนเรื่องของการ Reset ID เนี่ยผมไม่เจอนะ แต่ว่าโดยปกติเกมญี่ปุ่นเราลบเกมลงใหม่ก็หายแล้วครับ ทั้ง iOS และ Android เลย